คิดถึงกะเพราหมูกรอบ
ไอ้ไอ้ไอ้สองเท่าเนี่ยนะตรงนั้นนะเข้าแล้วนะ
ครับผม
ไปดูใช่ไหมพี่ ต้องไปดูดูต้องไป
พวกเราบินไฟไหน
ให้กับแล้วไม่เจอแน่ครับ
แล้วก็หัวหน้าเขามาเขาบอกว่าขอโทษครับรุ่นเล่มรุ่นเนี้ยแอร์
ปฏิปฏิ
พี่ก็ เนี่ย
พิมพ์นิยม น้องขอ อันนี้พิมพ์นิยมนะเพราะเขาเต็ม
เดี๋ยวต้องลองเช็คดู
แล้วก็ช่วยกันนะแล้วก็ ลูกที่สองที่จะที่พี่พี่คิดว่ามันเข้าแล้วล่ะ เข้า
เมื่อไหร่จะเข้าได้